สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกันนะครับ มีตัวอะไรครับ มีช้าง ควาย มีวัว มีม้า แล้วก็ไดโนเสาร์นะครับมีปลาด้วยนะครับเปิดเปิดปลาเลย ไป นี่ ปลา มาวิ่งมาวิ่งนอกหน่อย อ่า มามาดูช้างดีกว่าเนี่ยเปิดสวิตช์นะครับ ไปเอาเอาชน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 ใจเย็น อ่า อืมอ่ะ นี่คือควาย Buffalo Elephant Elephant Cow Cow Horse Dinosaur โอเค บ๊ายบาย